สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้อยู่ในครัวบ้านเจ๊กุ้งเองค่ะ มีวิธีการเก็บข้าวสารแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยากมาฝากนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปชมนะคะ วิธีเก็บข้าวสารง่ายๆ ไม่ยุ่งยากของเจ๊กุ้งจะทำยังไงเนาะ ไปชมกันเลยค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ใครมีปัญหาแบบเจ๊กุ้งนะคะ ทานข้าวสารไม่ทัน วันนี้มีอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ เริ่มที่พริกแห้งเลยค่ะ หาพริกแห้งมานะคะ ตามภาพเลยค่ะ จากนั้นจากนั้นนะคะนำไปเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ เข้า สองถึงสาม รอบนะคะ พอมีกลิ่นหอมๆออกมาก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ เหตุผลที่นำไปเข้าไมโครเวฟนะคะ เพราะจะทำให้พริกแห้งของเรานะคะ มีความฉุนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเลยล่ะค่ะ อารมณ์เหมือนประมาณพริกผัดเลยค่ะ สีจะเป็นสีดำแล้วนะคะ ตอนนี้กลิ่นฉุนเลยล่ะค่ะ หลังจากที่รอให้เขาเย็นนะคะ ก็นำลงไปใส่ในถุงข้าวได้เลยค่ะ ใส่ลงไปในถุงข้าวแบบนี้นะคะ จากนั้นจากนั้นนะคะ มัดถุงข้าวให้แน่นเลยค่ะ อย่าให้มีตัวอะไรเข้าได้เลยนะคะ มัดให้แน่นเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ เจ๊กุ้งแนะนำว่าถ้ามีกระป๋องนะคะ ควรนำมาใส่กระป๋องค่ะ ให้หากระป๋องที่มีฝาปิดแน่นสนิทนะคะ นำมาใส่ข้าวสารค่ะ ตามภาพนี้เลยนะคะ ใส่ข้าวสารลงไปได้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยพริกแห้งที่เราเอาไปเข้าไมโครเวฟนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นจากนั้นนะคะ ทำการปิดฝาให้สนิทเลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะเก็บข้าวได้นานมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะสะดวกในการตักใช้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีพริกแห้งนะคะ เจ๊กุ้งก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ทางเลือกที่สองนะคะ ให้นำหอมแดงมาค่ะ หอมแดงยังไม่ต้องล้างนะคะ เป็นหอมแดงที่เราใช้ในครัวนี่แหละค่ะ นำมาหั่นครึ่งได้เลยนะคะ เคยสังเกตไหมคะ เวลาเราหั่นหอมแดงนะคะ เราจะรู้สึกแสบตาใช่ไหมคะ อันนี้แหละค่ะ ใช้ได้ผลดีเหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปในกล่องข้าวได้เลยค่ะ ทำการใส่ลงไปนะคะ แล้วปิดฝาให้สนิทเลยค่ะ อันนี้ก็จะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ